สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ น้องหอมก็มาอยู่ท่าขี้เหล็กนะคะ เป็นอีกหนึ่งคลิปหนึ่งนะคะ ในวันนี้น้องหอมจะไปซื้อปลาดุกอีกแล้วนะคะ คือตอนนี้น้องหอมมาอยู่ที่ตลาดแสนทรายในท่าขี้เหล็กนะคะ ก็จะมาหาซื้อปลาดุกตัวเล็กนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงอีกเช่นเคยนะคะ ปลาที่เลี้ยงอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็เลยจะมาซื้อ อีกชุดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปเลี้ยงนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาซื้อกี่ตัว150หรออะไร
200
ซื้อ200ตัวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปถามทางร้านก่อนนะคะว่าจะมีไหมนะคะ รอบที่แล้วน้องหอมเคยมาถามแล้วเขาบอกว่ามันหมดไปนะคะ ก็เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวจะไปหาซื้อกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะชวนพี่ๆทุกคนไปดูด้วยนะคะ ว่าร้านอยู่ตรงไหนแล้วก็เขานำเข้ามาจากไหนก็เดี๋ยวจะไปสอบถามทางร้านให้ดูนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปนะคะ ไปที่ร้านขายปลากันค่ะ นี่ใช่ปลาคะ มีอยู่นะคะ มีอยู่ อันนี้เป็นเต่าอ่ะ เจกะ
ขา
ฮะ
เนี่ย
ปลาผาเหรอ นึกว่าเป็นเต่านะคะ น่ารักมากเลย เฮ้ยน่ารักมาก เหรอ นี่นะคะปลาดุกที่เราจะมาซื้อมีอยู่นะคะ นี่ นะคะปลาดุกเยอะมาก ในรอบที่แล้วน้องหอมมาถามไม่มีนะคะ หมดไปนะคะ ตัวที่ตายก็มีแล้วนะคะดู เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะถามทางร้านดูนะคะ ว่าเขาขายยังไงนะคะ นี่คืออะไรกบ ว้าว ใหญ่มาก อันนี้เป็นกบที่เขาเลี้ยงไว้หรือเปล่า
เจ
เนาะตัวสีขาวเลยนะคะ ตัวใหญ่มาก มีอะไรบ้าง มีกุ้ง มีปลาไหล นะคะแต่ว่าวันนี้เราต้องการแค่ปลาดุกอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวมาซื้อปลาดุกกันนะคะ อันนี้คือหน้าร้านที่เขาขายปลากันนะคะ เดี๋ยวมาถามดูทางเจ้าของร้านนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะ อะไร โอ้เอาไว้อยู่ เอาไว้อยู่จ้าเลยโอ้ หวานแค่ไปไหนเอาที่จริงเนี่ย ตอนนี้นะคะยังอยู่ที่ร้านขายปลาอยู่เลยนะคะก็ฝนตกหนักนะคะก็ยังไปไหนไม่ได้เลยนะคะดู ฝนตกหนักมากไม่ได้เอาร่มมาด้วยนะคะก็เลยแบบ อยู่ที่ร้านเขาก่อนนะคะ ยังไปไหนไม่ได้ฝนตกหนักมากเพราะว่าเพิ่งมาถึงนะคะเพิ่งมาถึงก็เลยมาซื้อปลาดุกก่อนเลยนะคะมาถึงท่าขี้เหล็กปุ๊บก็คือมาซื้อปลาดุกปั๊บเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้คือ ฝนตกหนักนะคะไม่ได้พกร่มมาด้วยนะคะ ก็เลยต้องรอที่ร้านไปก่อนนะคะแล้วก็อยู่ในระหว่างที่พี่เขากำลังคัดเลือกปลานะคะกำลังเอาปลานับปลาให้อยู่นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ถุงให้อีกทีหนึ่งนะคะเพื่อที่เราจะเอากลับท่าเดื่อนะคะจากที่ท่าขี้เหล็กไปท่าเดื่อก็ใช้เวลาไกลเหมือนกันนะคะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตายไหมนะคะเพราะว่าจากที่เคยซื้อที่ร้านอื่นนะคะเขาก็จะใส่ถุงใหญ่ให้นะคะแต่ตอนนี้เห็นเขาใส่แค่ถุงหิ้วนะคะ มันจะตายหรือเปล่า ไม่เห็นใส่ออกซิเจนอะไรให้เลยนะคะก็งงเพราะว่าเราต้องเอาไปไกลด้วยนะคะเพราะว่าเพิ่งมาถึงเราก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะก็ต้องใช้เวลาแบบหลายชั่วโมงเลยกว่าจะไปถึงบ้านนะคะต้องไปซื้อของอย่างอื่นอีกนะคะ ก็กังวลว่ากลัวว่าปลาจะตายนะคะตอนนี้ ตอนนี้นะคะเราออกจากร้านซื้อปลาแล้วแล้วก็ลงทุนซื้อร่มอีกอันหนึ่งนะคะเพราะว่าฝนมันตกยังไม่หยุดสักทีนะคะก็เสียเวลา นะคะนั่งอยู่ที่เดียวนานๆไม่ได้เพราะว่าต้องไปหลายๆที่นะคะก็เลยลงทุนซื้อร่มอีกทีหนึ่งนะคะซื้อร่มอันนึงแล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่รถกันนะคะก็ตอนนี้ปลาที่เรามาซื้อก็ได้แล้วนะคะดูปลาหน่อย ดูปลาหน่อย ปลาประมาณ200กว่าตัวนะคะก็ใส่ในถุงแบบนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเทใส่ในถังอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวเราเอากลับไปปล่อยไปเลี้ยงที่บ้านอีกรอบนึงนะคะเพราะว่าที่บ้านที่เลี้ยงไว้นะคะก็ใกล้หมดแล้วนั่นเองนะคะเราก็เลยต้องเลี้ยงไว้กว่ามันจะโตมันก็ ไม่ก็ใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกันนะคะ ก็เลยซื้อชุดใหม่นะคะตอนนี้ เดินมาถึงรถแล้วนะคะฝนก็ยังตกไม่หยุดเลย โอ้น้ำใกล้ท่วมแล้ว น้ำจะท่วมรถแล้ว <laughs> ถนนนี่คือเป็นน้ำหมดเลยนะคะดู ท่าขี้เหล็กก็แบบนี้นะคะเวลาฝนตกนิดๆหน่อยๆก็คือน้ำท่วมอย่างเดียวนะคะเพราะมันไม่มีท่อระบาย ท่อมันก็มีแต่ว่าท่อมันเล็กนะคะเวลาฝนตกหนักๆมันก็คือทำให้เปียกอย่างเดียวเลยนะคะทำให้น้ำท่วมนะคะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูข้างหน้าน้องหอมนี่คือน้ำท่วมแล้วนะคะพี่ทุกคน <laughs> ดูนะคะ ทางที่เราจะไปนะคะข้างหน้านะคะฝนตกน้ำท่วมแล้วนะคะดู รถก็คือเต็มไปหมดเลยนะคะฝนตกนิดๆหน่อยๆก็คือน้ำท่วมอย่างเดียวนะคะในท่าขี้เหล็กจะเป็นแบบนี้แหละนะคะโอ้โห คนขับรถไม่มีน้ำใจเลยนะคะขับอย่างแรงน้ำพุ่งใส่น้องหอมนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอตัวขึ้นรถก่อนนะคะ โอ้โหดูทางที่จะขึ้นไปรถ มันเปียก น้ำท่วมนะคะเดี๋ยวให้ออกมาอีกนิดนึงก่อน นี่นะคะขึ้นได้ขึ้นมาอยู่บนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเปียกนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นกับเปียกมากนะคะเพราะว่า ฝนมันก็ เริ่มหยุดบ้างแล้วนะคะแต่ก็ยังตกปล่อยๆนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวเราไปหากินข้าวตอนกลางวันก่อนนะคะก็เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันที่บ้านอีกทีนึงนะคะก็เดี๋ยวเราเอาปลาไปปล่อยเลี้ยงที่บ้านอีกทีนึงนะคะคือตัวนี้คือเล็กมากนะคะตัวนี้ราคาตัวละ2 บาทนะคะแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ถามนะคะไม่ได้ถ่ายทางร้านนะคะเพราะว่าฝนมันตกนะคะก็เลย รีบปิดกล้องก่อนนะคะกลัวว่าฝนจะเปียกมือถือนะคะเพราะน้องหอมใช้มือถือถ่ายนะคะก็มันโดนฝนไม่ได้เราโดนน้ำไม่ได้นะคะกลัวว่ามันจะเปียกนะคะ ก็เลยปิดกล้องซะก่อนนะคะแล้วก็ตอนเมื่อกี้ตอนฝนตกหนักๆนะคะก็ได้ถามทางร้านนะคะเขาบอกว่าเขาซื้อมาจาก เขาเอาปลานะคะนำเข้ามาจากเมืองไทยนะคะแล้วก็เอามาขายทางนี้นะคะตอนที่เขาซื้อทางร้านฝั่งนู้นนะคะก็จะซื้อถูกกว่าอยู่แล้วนะคะแล้วก็กำไรนิดๆหน่อยๆนะคะพอเขามาขายทางนี้ก็คือราคาตกตัวละ2 บาทนั่นเองนะคะคนฝั่งนี้นะคะถ้าน้องหอมได้ไปซื้อฝั่งไทยก็อาจจะไม่ถึงนะคะตัวละ2 บาทนะคะก็มันไม่มีที่ให้ซื้อนะคะถ้าด่านเปิดก็เราไปซื้อฝั่งไทยเองได้นะคะแต่ด่านมันปิดอยู่นะคะก็ไปไม่ได้นะคะก็เลยซื้อที่นี่ดีกว่าไม่เป็นไรนะคะมันต่างกันนิดๆหน่อยๆนะคะกำไรคนทำมาค้าขายคนทำมาหากินนะคะก็ซื้อไปแล้วก็เดี๋ยวพอกลับบ้านไปเดี๋ยวเราจะเอาปล่อยที่หนองปลานะคะก็รอเจอกันที่บ้านอีกทีนึงแล้วกันนะคะตอนนี้เดี๋ยวจะขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะคะไว้เจอกันที่บ้านอีกทีนึงค่ะนี่นะคะได้กลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะเพิ่งลงจากรถนะคะเดี๋ยวไปดูปลาสักหน่อยว่าตายไหมนะคะเมื่อกี้ระหว่างทางนะคะที่แวะนะคะก็เห็นปลาตายไปสัก 4-5 ตัวแล้วนะคะโยนทิ้งแล้วแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าตายเพิ่มอีกไหมนะคะเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหน้ำนี่คือขุ่นเลยนะคะดู ขุ่นมาก เดี๋ยวต้องรีบเอาไปปล่อยในคอกในบ่อปลานะคะเดี๋ยวต้องรีบเอาไปนะคะเพราะว่าตั้งแต่เช้าแล้วนะคะที่เราซื้อมานะคะจนตอนนี้นะคะน้ำขุ่นมากนะคะแล้วก็ปลาก็ได้ตายประมาณ 4-5 ตัวแล้วนะคะก็ได้โยนทิ้งไปแล้วนะคะ ถ้าไม่รีบเดี๋ยวกลัวว่ามันจะตายเพิ่มอีกนะคะซื้อมาแค่200ตัว เดี๋ยวไปดูบ่อกันก่อนนะคะ ไปนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาปลาไปปล่อยในบ่อก่อนนะคะ บ่อก็คือตอนนี้ก็คือมีแต่ใบไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าบ่ออีกบ่อนึงนี่คือมันไม่มีปลาใส่แล้วนะคะ มันแห้งแล้วนะคะ ก็เลยแบบปล่อยให้น้ำมันแห้งเลยนะคะ ใบไม้ตกใส่เพียบเลยตอนนี้ต้องไปทำความสะอาดอีกนะคะ แล้วก็ปลาก็กลัวว่าจะตายนะคะ เดี๋ยวต้องไปรีบไปทำคอกปลาเอาน้ำใส่ปลาเอาน้ำใส่บ่อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรีบเอาปลาปล่อยใส่ข้างในนะคะ
อยากมาไหน
เดี๋ยวไปดูกัน
ไหน
กลัวว่าจะตายเพิ่มนั่นแหละนะคะ เป็นห่วง <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูในคอกในบ่อนะคะดู ใบไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วก็รอบๆข้างก็คือมีแต่ ขี้เถ้านะคะ ขี้เถ้าใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ สาหร่ายนะคะ ที่ตอนที่แช่ปลาไว้นะคะ ตอนนี้แห้งแตกแล้วหมดเลยนะคะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดสักหน่อยนะคะ แล้วก็ถึงจะเอาน้ำปล่อยนะคะ เปิดฝาให้ปลาหน่อย กลัวว่ามันจะหายใจไม่ออก ดูนะคะ น้ำขุ่นมากแล้วตอนนี้ <laughs> อันนี้ก็คือปลาตัวใหญ่นะคะ ส่วนที่เหลือที่ยังมีอยู่นะคะ ก็มีไม่มากแล้วนะคะ ไม่ ตอนนี้คิดว่าน่าจะเหลือแค่10โล20กิโลเองเนาะ เนาะสุเนาะ คิดว่านะคะ คิดว่าน่าจะประมาณนั้นเองนะคะ ทำความสะอาดนิดนึงก่อนนะคะ ล้างบ่อให้ปลาเล็กนะคะ เพราะว่าข้างในมีแต่เหยื่อไม้นะคะ กิ่งไม้เล็กๆนะคะ ตกใส่เยอะมากเลยนะคะ ก็ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ล้างคอกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างบ่อปลาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยน้ำออกแล้วนะคะ ปล่อยน้ำเข้าอีกนิดนึงนะคะ คิดว่าสักประมาณคืบหนึ่งนะคะ ความสูงนะคะ แล้วก็จะเอาปลาปล่อยไว้นะคะ เพราะว่าปลายังเล็กอยู่นะคะ ปล่อยไว้ ใส่น้ำเยอะยังไม่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเอาปลาปล่อยเลยนะคะ ประมาณ200ตัว
ก็บอกว่าที่นี่เปิ้นจะใส่ออกซิเจน
ปล่อยเลย นี่นะคะ ตัวเล็กมากนะคะ จำแทบไม่ได้เลยนะคะ ว่าตอนแรกๆเราซื้อมาก็ตัวเล็กแบบนี้เลยเหรอนะคะ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่เลี้ยงมานะคะ ลืมไปแล้ว เพราะว่าเลี้ยงมานานแล้วเนาะ ก็เห็นตอนนี้ที่มีอยู่ก็จะเป็นแต่เฉพาะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลยลืมไปเลยนะคะ ว่าตอนที่แรกๆตอนซื้อมาประมาณนี้เองเหรออะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ดูนะคะ กระจายกันไปเป็นที่แล้วนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ซื้อตั้งแต่ท่าขี้เหล็กมานะคะ ก็อยู่แต่ในถังอย่างเดียวเลยนะคะ นี่นะคะ แต่วันนี้เรายังไม่เลี้ยงอาหารนะคะ ไว้รอพรุ่งนี้ก่อน วันนี้ให้ น้องปลานะคะ ชินกับน้ำที่นี่ก่อนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมานะคะ เขาไม่ได้ใส่ออกซิเจนให้นะคะ ใส่แค่ในน้ำในถังมาให้เองนะคะ ตอนนี้นะคะก็ปล่อยปลาใส่ในบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ภารกิจวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วเดี๋ยวต้องกลับบ้านไปทำกับข้าวนะคะ <laughs> ก็เป็นหน้าที่ทุกวันต้องตื่นมาทำกับข้าวเช้าเย็นทุกวันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะต้องไปอาบน้ำให้น้องพลอยหอมอีกนะคะ ก็เย็นแล้วนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ กินข้าวเลี้ยงข้าวอีกนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะคลิปสำหรับคลิปในวันนี้น้องหอมก็จะต้องขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปขอตัวไปอาบน้ำให้น้องพลอยหอมก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย